นี่เจ้า เมนูต่อไปของคุณแม่นะคะ นี่คือเอาหอมเปรย์มาใส่แล้วเนาะ หอม แล้วก็ใส่หมูสับลงไป แล้วก็อย่างเงี้ย มันก็ใส่อะไรลงไปแล้วกันนะคะ ตอกไข่ลงไปเลยเนาะ มันจะโขลกไข่นะ นี่นะคะ
ใส่ให้หมดค่ะ
ใส่ให้หมด ใส่ประมาณ 400 แกรม นี่ค่ะ อันนี้เป็นเมนูอีกอันหนึ่ง
โอ้ ยอดบักปักจ้ะ
โอ้ บักปักนี่ใครกินแล้วก็คือต้องชอบเนาะ ที่จริงมันก็บ่ใจ้ลื้อ มันก็จะเป๋นเมืองก่อ บ่ใจ้เมืองก่อ คนไทยก็มีก่อ
ส่วนมากจะเป๋นเมือง จะเป๋นเมือง
เนาะ คนเมือง คนลื้ออะ ชอบ จริงๆ เฮาใส่หมูก็ได้ หรือว่าใครไม่อยากใส่หมูก็คือโขลก
โขลกใส่ไข่บ่ได้
เนาะ จะใส่กะปิก่อคุณแม่
ไม่ใส่
ปลาร้าล่ะ
ปลาร้าก็ไม่ใส่
ใช่ไหม
เหมือนผัดทั่วไปแหละ
ผัดทั่วไปแต่ว่าใส่แค่ไข่หรือหมูเท่านั้นใช่ไหม
ถูกต้อง
พริกใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
พริกแล้วก็ยอดฟักทองเนาะ นี่ยอดบักปักเนาะ คนลื้อฮ้องยอดบักปัก หรือยอดน้ำแก้วเนาะ หรือยอดฟักทองเนาะ ใส่มาอีลงไป แล้วก็ต้องหั่นมาอีเนาะ
ใช่
หั่นให้มันเล็กๆ เพราะว่าสาเหตุของมันคือมัน แล้วคือมันฮ้องว่ามันเหนียวปะ
มันเหนียว ใช่ ปกติก็หั่นย่อยอย่างอี้เลย
อ๋อ มันง่ายต่อการกิน เวลาไปแกงอย่างนี้ก็จะใส่กินกับเปลือก นี่เป็นเมนูที่เราจะนำเสนอ ของเราจะแบบเรียวๆ แบบนี้นะ คือแบบไม่ได้เตรียมอะไรให้ดูให้ดูเฉยๆ เราทำเองจะมีใส่ซีอิ๊วขาวนะ ปรุงรสเนาะ ตามชอบเลยนะ
ตามชอบเลยค่ะ
จะใส่อะไรที่จะปรุงรสให้มันได้อย่างที่เรากิน สมัยก่อนบ่มีน้ำมันหอย เราจะใส่อย่างก็
ใส่เกลือ
แป้งหวาน
แป้งหวาน
เกลือ แป้งหวาน นี่ประมาณนั้น หรือใครอยากจะใส่ก็แล้วแต่ มันมีผิดไม่มีถูกนะ แล้วแต่ความชอบอาหาร ตามยุคตามสมัยเนาะ สมัยก่อนสุมโหล สมัยนี้ใส่แก๊ส โอ้โห หน้าตาก็จะประมาณนี้ ง่ายๆ เนาะ ใครก็ทำได้ อร่อยสุดๆ นะ เมนูนี้ถือว่าสุดยอดเลย คุณไปอะไรมันสุกเลยเนาะ
คนๆ ให้มันแห้งเลยจ้ะ
เออ อันนี้